ลูกขอยอ มือน้อมทูลบาทโอปสาม ขอวันนา ยอยอพึงใจเสีย เหนือเก่า เสียได้ เผยความเบา คำพญาออกเอ่ยเผยพระคุณหลวงปู่ทานผู้ไร้เทียมโลกลาน ต่อแต่นี้บ่เหลือทานหลวงปู่ใหญ่อุปสา สร้างมาป่านี้ไกล ได้เกียรติอำกันน้ำก่อน เสียตัวคนห้องไห้ น้ำตาไหล ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ของเฮา ได้ลาจากโลกนี้แล้วโอ้ ดวงแก้วว่ากาหู
อยู่ไหนล่ะนะหมู
เสียทุกฝ่ายต่างว่าบุญจากสิเหตุแนวใด บ่มีไผคิดเห็นว่าสิเป็นกันแนวนี้ สร้างมาหนีจากดงคงกวงกรรมฐานหมู่ใหญ่ หนีจากดงป่าไม้วัดเหนือยังกินสถาน หนีอารามหนีบ้านบ่หวนกลับคืนมา หนีจากมอมรอสงที่สร้างก่อแปลงไว้ ให้พระสงฆ์ได้ยันหูศึกษาดูพระธรรมกล่าวหนีจากสาวพี่น้องลอยเอ็ดกำว่าซื้อเมือง วันที่ออกสิงหาคมป่าแดดเปียงเข้าสู่ฤดูฝนปีหกสิบเวลาเย็นห้าโมงตะเวนคอยสังขารคอยอ่อนลา หลวงปู่เฮา ได้พิมพ์ปอย ตามสังขารแนบนิ่งกันลา แล้วเจ้าปล่อยไว้ เหลือไว้แต่เพียงล่างกามความดีที่มีอยู่ หลวงปู่เฮาได้สร้างไว้ลูกศิษย์ได้กราบกราน สิริรวมอายุทานได้แปดสิบสาม สิริอายุทานรวมได้แปดสิบสามนับว่าพรรษาการก็มากมายกันหลายล้น ดวงกะมูลน้อมกะมูลคันลาทาน ดวงวิญญาณ ของหลวง ปู่ ได้ไปอยู่ปราสาทสัน นิพพานโพน แม่นบ่อนเฮา นิพพาน โพน แม่นบ่อนเฮา